บังเอาทุ่มได้ทุ่มกับทาเซฟสกี้ หา หาพิรพงศ์โขกโขกมาคายบี้ย้อนหลังมาให้กับทางซุปเปอร์เซกมาคายบี้กระชอกดอสโตแก้ไขได้แล้วตรงนี้บอลมาถึงคายบี้แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาครับโดยลาสลัดคายบี้เชื้อกาดทองได้
นาที แปดสิบเอ็ด แล้วครับบางกอกกลาสออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห บอลคลุกคลิกไปมาครับ แล้วเร็วจีเลยครับลาซัสคาอิมบี้ เป็นคนที่อยู่ห่างจากบอลมากที่สุดในจังหวะที่เขาวิ่งเข้ามาจิ้มนะครับลาซาลัสนำแล้วครับคราวนี้คุยกันแล้วว่าจะเอาอย่างไรกับแผนสุดท้ายที่เหลือโควต้าเปลี่ยนตัว
ครับ
ที่บางกอกกลาสมองได้คือต่อก่อนอันนี้ต่างฝ่ายต่างต้องอุบไว้เผื่อว่าต่อเวลานะครับ
เกมรับของชลบุรีดู เริ่มจะระส่ำระสายแล้วจังหวะบอลไม่เด็ดขาดแล้วมีพุ่งมาคนเดียวคือไคบี้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวดูครับดูคานบี้อยู่ไกลกว่าเพื่อนนะครับบอลทะลักเนี่ยไกลกว่าเพื่อนครับไกลกว่าจิ้มเลยครับโอ้โหแอดสันคือแอดสันต้องขวางตัวที่คว่ำอยู่เนี่ยครับเนี่ยต้องกระโดดข้ามกรกฎที่คว่ำอยู่ครับก็เลยโดนลาซัสดูครับกรกฎ กับซูเปอร์เสกคว่ำอยู่สุดท้ายโดนลาซัสแซงเลยครับมาจากข้างหลังครับเร็วจริงๆแล้วจิ้มเข้าไปเลยครับสวนตัวสินทวีชัยหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีแปดสิบเอ็ดบางกอกกลาสออกนำครับ
เอาละครับฝั่งนี้ได้เฮ ว่า อีกรวมสิบนาทีที่เหลือจะ ถึงฝั่งฝันหรือไม่ครับทางบางกอกกลาส